โอ้
ถ่ายวิดีโอเยอะๆนะ
เออ ไทยรัฐมาเอง แน่นอนด้วยไทยรัฐแน่นอน
เออนั่นแหละแล้วก็หิวเอง
แล้วเอาไปเลี้ยงไว้บ้าน เอา เก็บเก็บเก็บ เจ๊จันเอาไปชั่งดูให้ใส่หมวยหน่อย
แล้วตอนที่เจ๊จับงูเจ๊กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ สู้มาเราก็สู้กลับค่ะไม่โกงค่ะ
ไม่โกงนะ
จ้ารถออกไปแล้วนะ
อ่า
แล้วก็มีพวกช่วยดันเอาหัวมันหัวมันออกมาเราก็ใส่ห่วง
อืม
ทำเชือกห่วงเชือก นี่ เราอยู่ข้างบน
ต่อ อยู่บนนี้เลยใช่ไหม
นี่อยู่บนนี้
อ้าว
แล้วก็
งูอยู่ตรงนี้
ไอ้นั่นไอ้นั่นแย่แล้วงูก็ลงมานี่งูอยู่นี่เราก็อีเชือก
อ๋อมองงูมาโผล่หัว
ใช่แล้วเราก็เอาเชือกลงมา
อันนี้
เลื้อยเข้ามาแล้วก็ดึกตึกอย่างนี้เลย
อ๋อ
อยู่ไง
ก็เลยจับได้
จับได้อย่างนี้เออเอาไปถ่ายด้วย
แล้วทำไงแล้วเจมไงก็คล้องเหรอ
ก็ก็ก็หย่อนลงไปแล้วงูมันเลื้อยเข้าแล้วก็บวบ
เสียดายครับมีคลิปเดียว
เราอ่ะโอ้ยเราจะบอกแหกก็ตอบแหก สีนวลจ้า
สีสอสอสลา
อ่า
ทอรอป่ะ
ทอรอ
กลัน
จ้า
เยี่ยมสิริ
จ้า
สีสอสอสลา
อ่า
ครับ
ห้าสิบหกจ้ะ
ห้าสิบหกปี
อันนี้ร้านเจ๊
จ้า
เออร้านขายหมู
ฝากไว้ด้วยนะขายหมูสดจ้าสุวินทวงศ์ค่ะ งูเหลือมค่ะ
แล้วเจ๊รู้ได้ไงใครเข้ามา
เพราะว่ามีร้านผักเขาเดินไปทางนู้นเขาไปบอกกับร้านลูกชิ้นว่าหาคนช่วยจับงูให้หน่อยหน้าร้านใต้ถังร้านไก่
เออ
เราก็ได้ยินแว่วๆเราก็เลยวิ่งมาถือกระสอบมาเลย
แล้วทำไมก็ถึงคิดว่าเจ๊จับได้อะ
ก็เคยจับมาแล้ว
อ๋อเคยจับมาแล้ว
อ่า กะไงก็มีคนช่วยก็มีพม่ามาช่วยสองคน
อ่า แล้วพม่ามันกลัวไหม
กลัว
เออ
อ่ากลัว
แล้ว
ไอเราก็บอกให้มันแย่เอาไม้แย่แล้วเดี๋ยวเราดักตรงหัวเอง
อืม
อ่า
แล้วตอนที่เจ๊เจอเจอมันงูเหลือมตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่สิบสิบโลฝ่า
ประมาณ ประมาณกี่เมตรนะฮะ
ประมาณสี่ได้มั้ย
แล้ว
จ้ะ
แล้วตอนที่เราคล้องจับมาแล้วใส่กระสอบเนี่ย แล้วเราทำยังไงต่อเราไปปล่อย
ก็เอาใส่กระสอบขี่มอไซค์ไปปล่อย
แล้วตอนที่เจ๊จับงูอะเจ๊กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ สู้มาเราก็สู้กลับค่ะไม่โกงค่ะ
ไม่โกงนะ
อาจ้า
แล้วเรามีความสามารถในการจับงูเนี่ยเราเราเรียนรู้มายังไงฮะ
ไม่ก็จับเนี่ยมาเจอเราก็จับไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่กลัวอยู่แล้ว
จ้ะ
ครั้งแรกจับยังไง
ก็มือเปล่ามือเปล่าเลยไม่มีห่วงเพราะมันเลื้อยมาแล้วก็สองคนกับลูกน้องอีกคนหนึ่งช่วยกันอีกคนดึงหางเราก็ล่อหัวเอากระสอบคล้องหัว จ้ะ
ก็แสดงว่าเป็นแม่ค้าที่ขายหมูอยู่ในตลาดเนี่ย ถ้าเจองูเขาก็ต้องเรียกเจ๊มาช่วยจับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แสดงว่าเป็นนักจับงู
<laughs> ได้หมด
เป็นแม่ค้าได้นิดหน่อย
จับได้หมดนะ
<laughs>